สวัสดีค่ะ พี่น้องกะมาพบกันตอนสายๆเด้อค่ะ สาวหม่องอยากถ่ายอันนี้ให้เบิ่งพี่น้องค่ะ นี่อยู่ต่อหน้าพี่น้องเลยค่ะ ปลูกได้2 ปีนิดๆค่ะ แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าปีนี้ดอกดกดกเป็นหน่วยนี่ดกคักอีหลีค่ะ พู้นน่ะ บ่แม่นคักค่อยๆพี่น้องเอ้ยดกหน่วยแบบเป็นปุ่มเป็นโงนเลยค่ะ อันหล่นกะหล่นอันบ่หล่นกะบ่หล่นดอกออกมาเรื่อยค่ะ ดอกออกเบิดปีเลยพี่น้องหน้าฝนก็ออกก็ได้กินหน่วยค่ะ แต่สาวหม่องบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซื่อๆพู้นน่ะ หน่วยเป็นปุ่มเป็นโงนเลยค่ะอุ้ย พู้นน่ะ อันหมู่เป็นดอกก็ดอกค่ะหมู่เป็นหน่วยก็หน่วย พู้นน่ะ พู้นน่ะอุ้ยพี่น้องสะอ่อนบ่ค่ะ พู้นน่ะหน่วยหน่วยหยังปานนี้ หน่วยคักหน่วยแน่ หน่วยแบบ หน่วยๆนะคะ อันนี้บักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเด้อค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง อุ๊ยสาวหม่องแก้วหน่วยอันนี้มาได้บ่เนาะ มันคาอีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องอวยไม้ก่อนเด้อค่ะ นี่พี่น้องเบิ้งสาวหม่องเอาออกให้เบิ้งแล้วค่ะ ปลูกได้2 ปีกว่าๆได้พี่น้องนี่ยังมาหน่วยดกคักแท้ต้นน้อยๆหนึ่งเลยค่ะพุ่นน่ะ บ่แม่นธรรมดาต้นน้อยๆแบบ จั่งใดล่ะน้อยๆหนึ่งดินมันบ่ดีค่ะ เป็นดินสมองดินสมองลิง ก็เลย ได้ต้นส่ำนี้ค่ะ ปลูกได้2 ปีนิดๆข้างเทิงก็เป็นดอกออกมาอยู่ค่ะนี่ลมหนาวก็พัดมาวีวี ลมแฮงค่ะเมื่อคืนนี่นอนนาฝ้าวผักค่ะ อีกจักหน้อยก็ได้กู้ดอกพี่น้องค่ะ ผักเริ่มหมอบแล้วค่ะผักบัวแดงก็จะได้กู้ให้เบิ่งก่อนหมู่นั่นล่ะ ตอนนี้เรามาอัปเดตบักม่วงก่อนเนาะค่ะ สมองอยากนำเสนอบักม่วงให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่า มันคักอีหลีค่ะคักแบบจั่งใดล่ะบอกบ่ถูก สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นนั้นอีกนี่ อันนี้บักม่วงพระมหาชนกเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่ง สังเกต บ่มีงาใดบ่เป็นช่อดอกเลยค่ะ ดกคักดกแน่ พี่น้องเบิ่งในโทรศัพท์อาจสิบ่คักเด้อค่ะ แต่ว่าของจริงนี่พี่น้องยาวยาวเด้อค่ะช่อหยังยาวปานนี้พู้นน่ะ แตกปานนี้หยัง ข้างเทิงก็พอข้างเทิงค่ะ ปีนี้ดอกบักม่วงดกเด้อ ใบบ่หลายดอกค่ะ แต่ว่าดอกอีหยังมาอลังการคัก อลังการแน่ พุ้นนะ ดอกลากดินพุ้นละค่ะ อันนี้บักม่วงพระมหาชนกเด้อค่ะ วังหันที่ผ่านมาเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้สีทองเด้อค่ะ สาวหม่องปลูกสามอย่าง อย่างที่สามก็อยู่ข้างหน้าพี่น้องพุ้นละ ปีกายนี่เป็นแค่บ่กี่ช่อ แต่ว่าปีนี้พี่น้องเอ้ย มาดกคักดกแน่ เป็นทุกช่อทุกง่า ง่าเพิ่นห่างค่ะ เพิ่นก็เลยเป็นแบบคือจั่งบ่ดกปกใบ แต่ว่าดอกนี่อิหยังอ้วนหนา อ้วนๆ แบบจั่งใดล่ะ อ้วนแบบ อ้วนแฮงนะคะ อันนี้บักม่วงเขียวใหญ่เด้อค่ะ พันธุ์มะม่วงเขียวใหญ่ มันมีขาวใหญ่กับเขียวใหญ่ นี่ สังเกตบักม่วงดอกเพิ่นสมบูรณ์ บ่ต้องสังเกตอิหยังมากมาย ก้านเพิ่นสิเป็นสีแดง แสดงว่าเพิ่นสะสมอาหารอย่างเต็มที่ แล้วก็ดอกสมบูรณ์ จั่งซี้เฮาบ่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าถ้าดอกถ้าก้านใหญ่แล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้ นี่ เฮาบ่ต้องห่วงเลยค่ะว่าบักม่วงจะบ่ติดหน่วย ติดคักค่ะ เพราะว่าธรรมชาติได้คัดสรรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับปีนี้เนาะค่ะ นี่ธรรมชาติปีนี้คัดสรรมาเป็นแบบบักม่วงให้สมบูรณ์ค่ะ ต้นก็บ่ใหญ่ปานใดค่ะ แต่ว่าก็พร้อมที่จะออกดอกคัก แต่ว่าช่วงฤดูฝนสาวหม่องก็ใส่ฝุ่นไว้อยู่ค่ะ ฝุ่นขี้งัว พุ้นน่ะ ดอกเป็นหนาๆ เป็นปุ่มหนาๆ แบบจั่งใดล่ะ บอกบ่ถูก เป็นแบบ มันหนาๆ เป็นแบบ มันงามแฮงนะคะ มันแบบ มันแน่นกันหนาแน่นหนักหน่วง เป็นแบบ จั่งใดล่ะ เป็นทุกง่าทุกนั้นเลยค่ะ ขนาดปลูกได้ 2 ปีกว่าหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณเกือบจะ 4 เมตรพู้นละค่ะ เกือบจะ 4 เมตร 3 เมตรกว่าๆ แต่ว่าดอกนี่อลังการ เป็นทุกช่อ ต้นนี้สิใหญ่กว่าหมู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นสมบูรณ์ สูง แต่ว่าเปรียบเทียบกับต้นพุ้น ต้นน้อยๆ ค่ะ บ่สูงท่อสาวหม่องซ้ำ แต่ว่าก็เป็นดอกสุดยอดอลังการคือกันค่ะ นี่ นี่ สิให้เบิ่งบอกบักม่วงสมบูรณ์ที่สาวหม่องเว้าไปว่างหั้น ไอ้ดอก ก้านดอกเพิ่นมันจะสีแดงๆ แม่นบ่ค่ะ นี่ ก้านดอกเพิ่นจะสีแดง นี่ แสดงว่าบักม่วงสมบูรณ์ค่ะ เป็นก้านสีแดงๆ ค่ะ ไปเบิ่งอีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้เป็นดอกออกสีขาวๆ แต่ฝั่งนี้เป็นดอกออกสีม่วงๆ เข้มๆ เลือดหมู แต่ว่าถ้าบักม่วงก้านขาวๆ แสดงว่าไอ้สารอาหารบ่เพียงพอค่ะ แต่ละพันธุ์ทุกพันธุ์ต้องการสีแดงเบิดเด้อค่ะ นี่ เว้นแต่แดงน้อยแดงหลาย แต่ขอให้มีสีแดงค่ะ นี่ ถือว่าก้านดอกที่สมบูรณ์แฮงคักค่ะ นี่ พันธุ์นี่ พุ้นน่ะ แตกช่อออกบานบักใหญ่ค่ะ นี่ช่อเป็นสีแดงเบิดเลยค่ะ ก้านดอกมันบ่แม่นช่อค่ะ เป็นก้าน โอ้ย ก้านนี้แฮงคักค่อย ก้านเป็นสีแดงค่ะ แต่ว่ามันแดงเข้มคืออันนั้นดอก แต่ว่าให้เป็นสีแดง ก็คือว่าก้านดอกสมบูรณ์สุดๆแล้วค่ะปีนี้ มาเบิ่งบักม่วงน้ำดอกไม้อันสีทองเด้อค่ะ ให้เบิ่งก้านดอกเพิ่น ถ้าพี่น้องจะสับสนนี่ ก้านก็เป็นสีแดงค่ะ เห็นบ่ ปีใดถ้าก้านดอกบักม่วง บ่ว่าบักม่วงอีหยังมันบ่ค่อยแดง แล้วก็เป็นสีขาวๆ แสดงว่าปีนั้นจะบ่ค่อยติดหน่วยดก แล้วก็ฝนจะบ่ค่อยดีเด้อค่ะ นี่ ฝนจะดีบ่ดีให้เบิ่งที่ดอกบักม่วงเด้อค่ะนี่ เป็นก้านสีแดงสมบูรณ์ แล้วก็เป็นหน่วยดกพร้อม นี่ อันนี้เป็นดอกก่อนหมู่ เป็นหน่วย อันนี้รุ่นสองเลยนะคะ กำลังสิโป่งขึ้นมา กำลังสิเป็นหน่วยน้อยนะคะ อันนี้พร้อมกันกับหุ่นสองเบิดแล้วพี่น้องนี่ บักม่วง ดกคักดกแน่ ดอกต้น ดอกบ่สมต้นค่ะ ต้นบ่สมดอก เอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ พี่น้องกะ สาวหม่องกะสะออนบักม่วง ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ก็เลยมาถ่ายคลิปบักม่วงอยู่เถียงไฮ่เถียงนา มาเฝ้าผักนำละค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวพืชผลผลิต หอมแดงกับกระเทียมค่ะ ต้องเฝ้า ถ้าบ่เฝ้าก็ย้านคนอื่นมือดีมาฉกเอาจั่งซี้พี่น้อง มันระวังยากค่ะ ก็ต้องจั่งซี้ละเนาะค่ะ เฝ้าอยู่ไฮ่อยู่นา เฮาก็ได้เฮ็ดความสะอาดท่ง เฮ็ดความสะอาดท่าไปค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ ค่ะ สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเด้อค่ะ